สวัสดีครับ อยู่กับผมเก่ง Motomotion นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Honda ADV 350 ปี 2025 ซึ่งเป็น generation ล่าสุดของ ADV 350 นะครับ รถนี้ถือว่าเป็น gen ที่ 2 แล้วนะครับ จากหลังจากที่ ADV 350 ออกมา gen แรก ซึ่งผมก็มีใช้อยู่ 1 คันนะครับ ในปี 2022-2023 ได้ และในปีใหม่นี้นะครับ ADV 350 ก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ใส่ฟีเจอร์ต่างๆ มาใหม่นะครับ รวมถึงสีสันด้วย ที่เด่นๆเลยที่คนเห็นไปแล้วในงานเปิดตัวมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเมื่อต้นปีนะครับ นั่นก็คือจอสี TFT นะครับ นอกจากนี้ความต่างของ ADV 350 ปี 2025 โมเดลใหม่นี้มีอะไรบ้าง Honda ใส่อะไรมาบ้าง ไปดูกันเลยครับ
Honda ADV 350 Premium Scooter แนว SUV คือขี่ใช้งานทางดำได้ดี และก็สามารถขี่ออกนอกเส้นทางไปในทางลูกรังหรือทางดินก็ได้ เป็นสกูตเตอร์ที่ย่อส่วนมาจาก Honda XADV 750 ที่ออกขายในตลาดโลกและในไทยมาเกือบ 10 ปีแล้วนะครับสำหรับ Honda ADV 350 เปิดตัวและขายในไทยครั้งแรกเมื่อปี 2022 ซึ่งตัวผมเองก็ซื้อไว้ใช้งานส่วนตัว 1 คันด้วยครับ
ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ Honda ADV 350 ปี 2025 เนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมแบบที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ อย่างแรกที่ผมจะพามาดูนั่นก็คือหน้าจอสี TFT นะครับ ซึ่งหน้าจอสี TFT ตัวนี้ก็จะเป็น pattern เดียวกับตัว Forza 350 และรถ Honda อีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ จุดเด่นก็คือเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Honda Road Sync ได้นะครับ แล้วด้านล่างของหน้าจอสี TFT ก็จะเป็นใหม่เขาเปลี่ยนใหม่นะครับ Honda เปลี่ยน pattern ตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้มาด้วย ซึ่งผมคิดเอาเองว่า Honda น่าจะให้มาเพื่อ คนเอาไปแต่งเพิ่มใส่ตัวที่ชาร์จอุปกรณ์เสริมพวกUSB Type C หรืออะไรนะครับสำหรับอุปกรณ์ชาร์จที่จะมาติดกับตรงแฮนด์นี้ให้ง่ายขึ้นนะครับเถิบมานะครับสีตรงที่ cockpit ตรงนี้นะครับตรง taper แฮนด์แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์นะครับของเดิมเป็นสีบรอนซ์นะครับเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้ทำเป็นสีดำมาหมดแล้วนะครับก็จะดู ดุดันขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับรวมถึงถัดมาก็คือสวิตช์แฮนด์ทั้งซ้ายและขวา ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มอะไรพวกนี้เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม multifunction ซึ่งเปลี่ยนไปนะครับ สามารถ control ตัว sync กับรถแอปพลิเคชัน RoadSync ได้นะครับประกับแฮนด์ด้านขวาตัวสวิตช์แฮนด์ด้านขวาก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับ ไม่เหมือนของเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนไปอีกอย่างก็คือสีของรถแล้วก็เป็นสีของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตรงนี้เป็นการออกแบบแบบ X shape นะครับ ซึ่ง ตัวดีไซน์ของลายล้อแม็กเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเลียนแบบมาจากตัวล้อซี่ลวด บ่งบอกว่ารถเนี่ยเป็นรถสไตล์ลุยนะครับแม็กนี้สามารถเอาไปลุยทางดินทางฝุ่นได้นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการสะเทือนหลังหรือโช้คอัพหลังนะครับ ตัวใหม่นี้เปลี่ยน sub tank ตัวใหม่นี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่างจากตัว Gen 1 ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นสีทองเงาๆแบบนี้สไตล์โชวะชัดเจนครับ นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนไปที่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับผม
เครื่องยนต์ ESP Plus 4 วาล์วและมีระบบ HSTC หรือ Traction Control มาให้ด้วย มีรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key และ Honda Smart Controller ล้อแม็กดีไซน์ X-Shape สไตล์ Dual Purpose ใช้ได้ดีทั้งทางเรียบและทางดิน มีระบบ ABS แบบ 2 Channel โช้คอัพหน้าเป็น Upside Down ขนาด 37 มิลลิเมตรโช้คอัพหลังคู่แบบมี sub tank ของโชวะ มีระบบ Emergency Stop Signal ไฟเตือนฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ พร้อมไฟส่องสว่าง มีช่องชาร์จ USB-C ในช่องเก็บของที่คอนโซลด้านหน้า แฮนด์แบบ Taper Handlebar พร้อมการ์ดแฮนด์เหมือนในรถ adventure ขนาดใหญ่ ชิลบังลมหน้าสามารถปรับได้ 4 ระดับปรับแบบ manual ไฟส่องสว่างเป็น LED รอบคัน มีระบบยกเลิกไฟเลี้ยวอัตโนมัติ สวิตช์แฮนด์ทั้งซ้ายและขวาเปลี่ยนใหม่ พร้อมปุ่ม multifunction มาดูสเปคของเครื่องยนต์กันหน่อย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ESP Plus 1 สูบ 4 จังหวะ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วขนาด 329.6 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุดที่ 29 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และก็ให้แรงบิดสูงสุดที่ 31.5 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ CVT ขับเคลื่อนด้วยสายพาน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Forza 350 นะครับ มีระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control หรือระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรี สามารถเลือกระดับการทำงานได้ 2 ระดับ และสามารถปิดการทำงานของระบบได้ Honda ADV 350 ปี 2025 ใหม่นี้มีราคาอยู่ที่ 189,900 บาท มีให้เลือก 3 สีคือ สีแดง Canyon Red สีดำ Charcoal Black และสีน้ำเงิน Ocean Blue อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับว่าตัวผมเองมี ADV 350 ใช้ประจำอยู่แล้ว ซึ่งเป็นรถที่มีกำลังเหลือเฟือในการใช้งานทั่วไปอย่างมาก มีความคล่องตัว แต่ใช้รถขณะรถติดมากๆ อาจไม่คล่องตัวนักถ้าเทียบกับรถที่มีขนาดเล็กกว่า แต่ถ้ารถไม่ติดนักบวกกับพละกำลังของเครื่องยนต์ทำให้ทำเวลาได้ดีมาก รวมถึงการเร่งแซงทำได้เฉียบขาด ซึ่งการใช้งานบนทางดำช่วงล่างถือว่าตอบสนองได้ดี ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลัง และระบบเบรกตัวรถใช้เดินทางไกลท่องเที่ยวคือความถนัดเลยนะครับทำความเร็วได้ดีและมีความประหยัดสูง ท้องรถที่สูง และโช้คอัพที่มีระยะยุบค่อนข้างเยอะรองรับการออกนอกเส้นทางไปในทางออฟโรดเบาๆได้ดี ฟีเจอร์ที่ติดรถมาใช้งานได้สะดวก พื้นที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ 2 ใบแบบสบายๆ ชิลบังลมหน้าก็สามารถปรับได้ 4 ระดับเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป และท้ายนี้นะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้มีคู่แข่งในคลาสนี้ออกมาขายนะครับทำให้ราคาของ ADV 350 ถูกมองว่าค่อนข้างสูง แต่แลกมากับชื่อเสียงของแบรนด์ Honda นะครับคุณภาพวัสดุและงานประกอบที่ดี เครื่องยนต์ที่ทนทานรองรับการ modify ได้ดี มีศูนย์บริการมากกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศ อะไหล่พร้อม ช่างที่ไหนก็ service ได้ง่าย และที่สำคัญกิจกรรมจาก Honda ที่มีจัดให้ทั้งปี มีทริปขี่ต่างประเทศให้ด้วย ข้อนี้ผมให้คะแนนเต็มครับ ลองไปดูและสัมผัสคันจริงของ Honda ADV 350 ปี 2025 ใหม่นี้ที่โชว์รูม Wing Center ทั่วประเทศครับ แล้วคุณจะชอบ